สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับวัดพระธาตุขามแก่น หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัดเจติยภูมิ ตั้งอยู่ที่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งถือเป็นปูชนียสถานเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของขอนแก่นมาช้านาน
ตำนานเล่าว่า
ครั้งหนึ่งพระมหากัสสปะพร้อมพระอรหันต์อีกห้าร้อยรูป
ได้นำพระอุรังคธาตุไปประดิษฐานที่ภูกำพร้าหรือพระธาตุพนมในปัจจุบัน ระหว่างทางคณะได้หยุดพักที่ดอนมะขามแห่งหนึ่ง โดยนำพระอังคารธาตุวางพักไว้บนตอมะขามที่ยืนต้นตายเหลือแต่แก่น แต่ในเช้าวันรุ่งขึ้นกลับออกดอกออกผลเขียวชอุ่ม จึงถือเป็นสิ่งอัศจรรย์ และได้บรรจุพระอังคารธาตุไว้ภายในแก่นมะขามนั้น และเรียกชื่อว่าพระธาตุขามแก่น องค์พระธาตุมีความสูงราว สิบเก้า เมตร ฐานสี่เหลี่ยมย่อมุม เรือนธาตุแบบศิลปะล้านช้าง ยอดเจดีย์ประดับฉัตรสีทองงดงาม ด้านในวัดยังมีอุโบสถเก่าแก่และผนังวิหารที่ประกอบด้วย รูปแต้ม เล่าเรื่องราวชาดกและวิถีชีวิตของคนอีสานในอดีต ทุกปีในวันเพ็ญเดือนหก จะมีงานบุญประเพณีถวายเครื่องสักการะที่พระธาตุขามแก่น นักท่องเที่ยวและชาวบ้านจะมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก ทำให้ที่นี่ไม่เพียงเป็นศูนย์รวมศรัทธาทางศาสนา แต่ยังเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมของชาวขอนแก่น พระธาตุขามแก่นจึงไม่ใช่เพียงสถานที่ทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาที่หล่อหลอมผู้คนในแผ่นดินอีสาน หากมีโอกาสมาเยือนขอนแก่น อย่าลืมแวะมากราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ